ไอแห้งคืออะไรอ่ะอร่อยไหมพี่พลอย อร่อยไหม
กินดูกินดู
กินอยู่กินอยู่โอ้ย
อร่อย
อร่อยมาก
เร็ว จับ
อร่อยมาก
เจ็บมาก
อร่อยมากไหม
อร่อย
อร่อยมาก ดูสิน่ะใครอ่ะ ใคร
ขอบคุณครับครับ พอแล้ว
ไม่เอานะลูกอันนั้นอ่ะอันนั้นเปื้อนแล้ว เปื้อนแล้วหนูจะกินอีกเหรอ
จะกิน เอ๊ะ
เอ้ย อร่อยเหรอลูก อร่อย ผัดผักน้ำมันหอย ผัดผักคะน้ากับผักกวางตุ้งใส่กันแล้วก็ใส่น้ำมันหอยทีนี้น้องเพชรเอาขนมเส้นใส่พี่น้องเจ้าเบิ้ง เบิ้งคนกินเลย กินขนมเส้นนี้ ไล่ผัก เอาลงเอาผักออก
มาแล้วนะ
โอ้ยหุ่นมากินน้ำมิลาบ่จ้า
จุดหนึ่ง้
หมดแล ว
หนึ่งอีกเกิน
เดี๋ยวเอาใหม่ยายเอาใส่ขนมจีนใส่ให้ใหม่
กินเกิ
แป๊บนึงนะ
น
อุ้ยพลอยกินเนื้อเลยบัด
อีกแม่ว่าค่ะแม่
นั่งลงดีๆ อะไรล่ะ เนี่ย
ที่ทำไมปวดเจ็บ
เออพลอยเจ็บแล้วลูกขอโทษนะแมงวันไงลูก
มันเป็นมันเหรอ
แมงวันค่ะ อันนี้พี่พลอยกินเนื้อไก่
โอเค
โอ้ดูน้องเพชรพี่น้อง อ๋อ ขอบปุ่นใส่ จ้ากินเลยลูกกินเลยกินเลยแล้วเช็ดเอา
แม่
ขึ้นไปเอามือตรงได้ไหมล่ะเนาะเอามือข้างหนึ่งตรงไว้มันยังบ่เฮีย เออหูจักบ่ เอาพี่พลอย แซ่บบ่ สองสาว เท้าเสน่ห์ข่อย ดูให้พี่ดูพี่พลอยกิน พี่เพชรกินข้าวดีกว่า
เด็กแต่ ยี่พอไม่กินผม
จ้าเอาใส่เลยลูก ผัดน้ำมันหอยผัดผักน้ำมันหอยค่ะพี่น้องนี่ผักคะน้าต้นใหญ่ๆเนี่ย
ไม่เอาเลย
คะน้าคุณยายเอามาให้
เอาขนม
แล้วก็มัน จะย่ำนัวเนาะอย่าหย่ำแห้งอย่าหย่ำปานนั้นคนที่อยากน้ำเจ้า แต่ยังหยำแห้งวางก่อนอันนี้ เสร็จอันนี้ก่อน
ไข่ชุง
ทำชูง อยู่บ้านหยังก่อบ้านห้วย
บ้านห้วยเตย
อำเภอหยัง
อำเภอชำสูง
จังหวัดหยัง
จังหวัดขอนแก่น
<laughs> หลานยายหยัง
หลานยายขอนแก่น
หลานยายขอนแก่น อำเภอชำสูง อยู่บ้านห้วยเตย ย่าโทรมาบ่ได้รับโทรศัพท์มื้อเช้า แซ่บหลายติละ กินเลย กินเลย
แซ่บค่ะแม่
แล้วก็แม่
ไปกัด
อีพ่อบอยไปแล้วบ่ลูก พ่อไปทำงานแล้ว พ่อไปร้องเพลงสิลูก
แม่
พ่อบอยไปร้องเพลง
เรือไปกับพ่อบอย